ดู Honda น็อตเบ้าติดครับผมนี่ต้องใช้วิธีการผ่าออก ต้องผ่าแบบระวังมากนะเพราะว่า รถอยู่ห้องเครื่องอ่ะต้องแบบทำงานค่อนข้างระวังนิดนึงครับผมนี่ คือ Honda ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สไม่ว่าจะเป็น City หรือว่า Civic นะ คือถ้าน้ำเข้าอ่ะส่วนใหญ่น็อตชอบติดพอติดแล้วยิงไม่ออกยิงไม่ออกก็คือติดก็คือไม่ออกเลยยังไงก็ต้องใช้วิธีการผ่าออกอยู่ดี ประมาณนี้ แล้วน็อตมันเป็นน็อตตัวหนาๆอย่างนี้นะไม่ใช่น็อตแบบนี่นะถือน็อตบาหนาอย่างนี้ ต้องผ่าให้ทะลุอ่ะถึงจะออกได้ ประมาณนี้ครับผมจัดการให้ ออกเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ ก็ความเสียหายไม่มีนะ เพราะว่าทำงานค่อนข้างระวังกันมากแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ตัดชิ้นให้ชิ้นมันออกอย่างนี้เลย แล้วก็ ตัวถังรถก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งแหวนทั้งเบ้านะครับผมทั้งน็อตด้วย ประมาณนี้ถ้าใครมีวิธีที่ออกง่ายกว่านี้บอกหน่อยนะ พวกตระกูล Honda ที่เป็นน็อตบาดลึกแล้วก็ติดอ่ะ คือทางร้าน ไม่มีวิธีออกนอกจากผ่าครับผมแล้วก็ผ่าในรถแล้วก็ช่องทำงานมันก็จะมีน้อยมากไหนจะกระจกไหนจะเป็นเครื่องเบนซินอีกเวลาตัดก็ต้องระวังกันนิดนึง ถ้าใครมีวิธีง่ายกว่านี้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับผม